องชนะเลิศอันดับสองได้แก่ เตรียมตัวแทนไว้นะคะตัวแทนหนึ่งท่านที่จะรับมอบรางวัลค่ะได้แก่คณะ เพชรศิลป์สยาม
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคณะเพชรสินสยามอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลครับผม ตัวแทน
ตัวแทนรับมอบค่ะมารับรางวัลอย่าเพิ่งลงค่ะลูกอย่าเพิ่งลงรอบันทึกภาพพร้อมกันก่อนค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งลงไปนะครับ น้องๆไปไปถ่ายภาพร่วมกันได้เลยครับ
รอบันทึกภาพพร้อมกันก่อนนะคะ ทุกคนที่มาในวันนี้ทำเต็มที่นะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะคะแนนเฉียดฉิวกันนิดเดียวนะคะ
ยินดีกับน้องๆคณะเพชรสินสยามอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านมันธนาทรัพย์เจริญพันธ์ครับรองนายกเทศมนตรีตำบลพระนมไพรครับผม ครับและในลำดับถัดไปก็คือจะเป็นการประกาศรางวัล ชนะเลิศนะครับและทีมที่ไม่ได้ประกาศนั่นหมายความว่าท่านจะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับทีมที่ประกาศคือทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับในค่ำคืนนี้ในโอกาสนี้นะครับ
ขออนุญาตทำความเข้าใจชี้แจงดังนี้นะคะ พิธีกรจะประกาศ ผลการประกวดรางวัลชนะเลิศ ทีมที่ไม่ได้เอ่ยนะคะที่ไม่ได้ประกาศคือทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แต่สำหรับ การมอบรางวัลเราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ ทำความเข้าใจตามนี้นะคะ
ครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอเรียนเชิญท่านสมัยอุทกครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมไพรได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราในค่ำคืนนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
พิธีกรก็ตื่นเต้นนะคะผู้เข้าแข่งขันก็ตื่นเต้น ก็บอกแล้วนะคะที่สุดของที่สุดในค่ำคืนนี้คือสุดยอดนะคะ รางวัลนี้จะประกาศต่อไปนี้นะคะ รางวัลชนะเลิศในการประกวดแข่งขันคณะกลองยาวโครงการวิถีชุมชนคนพนมไพร สืบสานภูมิปัญญาวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าในค่ำคืนนี้ ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล และคณะที่ไม่ได้เอ่ยนะคะคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล คณะที่ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ได้แก่ คณะ รวมดาว
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะรวมดาวหนุ่มสาวพนมไพรนะครับได้รางวัลชนะเลิศนั่นก็หมายความว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเป็นของ คณะ ลูกหลานล้านช้างครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้เชิญรางวัลค่ะได้มอบรางวัลรองชนะเลิศนะคะ ให้แก่ คณะลูกหลานล้านช้างค่ะเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ครับผมแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริษัทซีร่าจำกัดนะครับจะมอบเงินรางวัลให้กับน้องๆที่ได้รางวัลชนะเลิศเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนะครับขอให้ท่านเตรียมตัวแทนที่จะขึ้นมอบรางวัลขึ้นมาด้านบนเวทีได้เลยนะครับ ครับผมในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านสมัยอยู่ทกนะครับรองนายกเทศมนตรี